หลักที่ควรรู้เกี่ยวกับเวทนาพิขูทั้งหลายข้อที่เรากล่าวว่าเธอทั้งหลายพึงรู้จักเวทนาพึงรู้จักเหตุเกิดแห่งเวทนาพึงรู้จักความต่างกันแห่งเวทนาพึงรู้จักวิบากแห่งเวทนาพึงรู้จักความดับแห่งเวทนาพึงรู้จักข้อปฏิบัติให้ถึงความดับแห่งเวทนาดังนี้นั้นเราอาศัยอะไรกล่าว พิขุทั้งหลายข้อนั้นเรากล่าวหมายถึงเวทนาสามประการนี้คือสุขเวทนาทุกขเวทนาอทุกขมสุขเวทนาพิขุทั้งหลายก็เหตุเกิดแห่งเวทนาเป็นอย่างไรพิขุทั้งหลายผัสสะเป็นเหตุเกิดแห่งเวทนาพิขุทั้งหลายก็ความต่างกันแห่งเวทนาเป็นอย่างไรคือสุขเวทนาที่เจือด้วยอามิตรมีอยู่ สุขเวทนาที่ไม่เจือด้วยอามิตรมีอยู่ทุกขเวทนาที่เจือด้วยอามิตรมีอยู่ทุกขเวทนาที่ไม่เจือด้วยอามิตรมีอยู่อาทุกขมสุขเวทนาที่เจือด้วยอามิตรมีอยู่อาทุกขมสุขเวทนาที่ไม่เจือด้วยอามิตรมีอยู่นี้เรียกว่าความต่างแห่งเวทนาที่ขู่ทั้งหลายก็วิบากแห่งเวทนาเป็นอย่างไร คือการที่บุคคลผู้เสวยเวทนาอยู่ย่อมอย่างอัตภาพที่เกิดขึ้นจากเวทนานั้นๆให้เกิดขึ้นเป็นส่วนแห่งบุญก็ดีหรือเป็นส่วนมิใช่บุญนี้เรียกว่าวิบากแห่งเวทนาที่ขูทั้งหลายก็ความดับแห่งเวทนาเป็นอย่างไรคือความดับแห่งเวทนาย่อมมีเพราะความดับแห่งปัสสะยที่ขูทั้งหลาย อริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดนี้นั่นเองเป็นข้อปฏิบัติให้ถึงความดับแห่งเวทนาได้แก่สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากรรมันตะสัมมาอาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติและสัมมาสมาธิพิขุทั้งหลายก็เมื่อใดอริยสาวกย่อมรู้ชัดซึ่งเวทนา รู้ชัดเหตุเกิดแห่งเวทนารู้ชัดความต่างกันแห่งเวทนารู้ชัดวิบากแห่งเวทนารู้ชัดความดับแห่งเวทนารู้ชัดข้อปฏิบัติให้ถึงความดับแห่งเวทนาว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้เมื่อนั้นอริยสาวกนั้นย่อมทราบชัดพรหมรจันอันเป็นไปในส่วนแห่งการชำระก,กิเลสอันเป็นที่ดับเวทนานี้ข้อที่เรากล่าวว่า พิกุทั้งหลายเธอทั้งหลายพึงรู้จักเวทนาพึงรู้จักเหตุเกิดแห่งเวทนาพึงรู้จักความต่างกันแห่งเวทนาพึงรู้จักวิบากแห่งเวทนาพึงรู้จักความดับแห่งเวทนาพึงรู้จักข้อปฏิบัติให้ถึงความดับแห่งเวทนาดังนี้นั้นเราอาศัยข้อนี้กล่าวแล้ว